สวัสดีครับเจอแล้วพวกเรา Movie Empire ผมบอลนะครับ
ต้นนะครับ
คุณต้นผมในช่วงนี้
อืม
เห็นกระแสมีคอมเมนต์อะไรมากมายว่าเอ้ย ดูเรื่องอากาธาเนี่ยพี่มัน woke หรือเปล่าวะ
อืม
หรือว่ามันไม่ woke แล้ว woke มันคืออะไร
อ่ะ
woke มันเป็นยังไง ความจริงเรื่องนี้ช่องเราพูดกันมาหลายรอบแล้วนะ
ฮะ
แต่ครั้งเนี้ยจะมาพูดอีกครั้งหนึ่งอธิบายให้มันเคลียร์เจาะประเด็นให้มันชัดๆไปเลย
อืม
ว่า woke ในโลกภาพยนตร์เนี่ย มันเป็นยังไง
อ่า
วันนี้เราจะมาเล่าให้ฟังครับผม ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พวกเราด้วยจะได้มีเพื่อนมาคุยเรื่องหนังด้วยกันนะครับ มา อย่างแรก จะถามว่า woke คืออะไรเนี่ย ต้องกล่าวก่อนว่ามันมาจากไหน
อืม
woke เนี่ยความจริงแล้วมันมีคำนี้มันนานมากแล้ว
ฮะ
โอ้นานแต่ว่ามันมาฮิตฮอตจริงๆเนี่ยในช่วงปี 2014 ในเรื่อง Black Lives Matter
มันก็ทำให้กระแส Woke มันถูกฉุดดึงขึ้นมา
Black Lives Matter ก็คือการที่มีการใช้ความรุนแรงนั่นแหละจากคนผิวดำนะ
อืม ฮะ
ตำรวจเป็นข่าวใหญ่โตมีคนตายอะไรนั่นน่ะ
อืม เป็นกระแสดังมาก
ใหญ่โตเลยแล้วมันก็เลยมีคำนี้โผล่ขึ้นมา
อืม
มีการใช้คำว่า stay woke อะไรพวกนี้
อืม
และพอใช้มาสักพักในปี 2017 Oxford Dictionary ถึงก็ต้องลงคำนี้ ในความหมายแบบพูดง่ายๆคือบัญญัติเลย
อ่า
เหมือนกับลงพจนานุกรมไทยบ้านเราอ่ะ
อ่าฮะ
อันนี้ก็คือบัญญัติ
ก็คือคำมัน mass มากๆแล้ว
จนยอมรับแล้วว่ามันไม่ใช่คำที่ลอยๆตามอินเทอร์เน็ตแล้วนะ
อืม
มันคือคำที่มีอยู่จริง
ฮะ
แล้วก็บัญญัติเลยนะว่าเป็นความหมายของการว่าตื่นรู้
อืม
หรือการรับ message หรือเข้าใจถึงความอยุติธรรมหรือไม่ยุติธรรมในโลกเขาใช้คำว่าเข้าใจถึง political or culture sense
ฮะ
ก็คือเหมือนกับแบบการเมืองการนู่นนี่นั่นอ่ะง่ายๆคือตื่นรู้ แต่ว่าในอีกมุมมองหนึ่งเขามองว่าความหมายเนี้ยมันเป็นคำของทางฝั่งซ้าย
อืม
ฝั่งซ้ายก็คือหัวสมัยใหม่
อ่าฮะ
พวกหัวสมัยใหม่ทั้งหมดทั้งหลายเนี่ยเขาจะเรียกว่าฝั่งซ้ายและการตื่นรู้ในความยุติธรรมเนี่ยก็คืออยู่กับพวกฝั่งซ้ายแต่แล้วผ่านมาได้เพียงไม่นาน
อืม อืม
เมื่อมันเป็นคำที่เกี่ยวข้องกับการเมืองจ๋าๆมันก็จะถูกหยิบยกไปใช้โดยฝั่งตรงข้ามเช่นกัน
ฮะ อืม
มันถูกหยิบยกมาใช้โดยฝั่งขวาจัดและใช้เพื่อแซวและเหยียดหยามเหมือนประมาณว่าอุ้ย woke จังเลยอ่ะ
อ่า
เหมือนแบบพูดง่ายๆก็ถ้าแปลก็เหมือนแบบแซะๆว่าแบบเอ้ยคุณซ้ายจัดจังเลยนะ
อ่าฮะ
อะไรอย่างเงี้ยคือพูดง่ายๆเหมือนเป็นการแย่งคำนี้มาความจริงแล้วคำนี้เป็นคำของฝั่งซ้าย
อืม
แต่แย่งคำนี้มาเพื่อเอามาใช้แซะฝั่งซ้ายโดยตรง
ก็คือเอาของเขาเอามาใช้โจมตีเขา
ใช้บูลลี่เขาอีกทีนึง ซึ่งมันเลยทำให้การใช้คำว่า woke เนี่ยความหมายมันได้เปลี่ยนไป
ฮะ
เพื่อนๆหลายๆคนอาจจะเข้าใจผิดว่าคำนี้มันเป็นคำไม่ดี
อืม
โดยเดิมทีแล้วคำนี้เป็นคำที่ดี
ฮะ
โดยเดิมทีแล้วคำนี้เป็นคำที่เราตื่นรู้และเข้าใจในความไม่ยุติธรรมของสังคม
อืม
ในหลายๆด้านนะสักกระเบือยันเรือรบแล้วกันเอามาเป็นอธิบายว่าสักกระเบือยันเรือรบแต่ว่าพอ ถูกฝั่งขวาเอามาหยิบใช้เยอะมันก็เลยกลายเป็นว่าเอ้ยคุณ woke เหมือนการโดนล้อเลียนมากกว่า
อากลายเป็นคำไม่ดีไปแล้ว
มันก็เลยทำให้เห็นเพื่อนๆในช่องหลายๆคนบอกเอ้ยไม่ได้ woke นะนู่นนี่นั่น
อืม
คือความจริงแล้วมันไม่ที่เราพูดไม่ใช่ไม่ดีแต่แค่ว่าเพื่อนๆหลายคนอาจจะเข้าใจผิดว่ามันเป็นคำไม่ดีไปแล้วนั่นเองอ่ะกลับมาต่อที่
อา
woke ในโลกภาพยนตร์ของเราพอคำนี้ถูกนำมาใช้อย่างนี้แล้วมันก็กลายเป็นว่าเฮ้ยแล้วในโลกภาพยนตร์เนี่ย คำนี้มันเข้ามายังไงมันเข้ามาแบบไหนคือต้องบอกก่อนเลยว่าคำนี้ มันเป็นเขาเรียกว่าเหมือนศิลปะหรือวัฒนธรรมอย่างหนึ่งนะ
อืม
พอโลกภาพยนตร์มันก็คือศิลปะและวัฒนธรรมอย่างหนึ่ง
ครับ
มันหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยที่จะต้องเข้ามาผสมกัน
อืม
ซึ่งหลังๆเนี่ยมันจะมีคำเพิ่มขึ้นมาอีกคือ DEI แต่เดี๋ยวเอาไว้อธิบายคลิปหน้า DEI นี่มันก็เป็นแค่เพียงเทอมหนึ่งของ Woke แต่จะมุ่งเน้นไปทางด้านความหลากหลายอะไรพวกนี้ซะมากกว่าแต่ว่าพอเขาเอา Woke มาใส่ในภาพยนตร์แล้วเนี่ยเอามาใส่ในศิลปะ
อืม
มันก็คือการสอดแทรก message สิ่งที่เขาอยากสื่อออกมา ในศิลปะในภาพยนตร์นั่นเอง ถามว่าข้อดีของ Woke ในโลกภาพยนตร์เนี่ยมันดีตรงไหนทำไมเขาถึงต้องสอดแทรกกันทำไมเราถึงได้พยายามยัดคำนี้เข้ามาในงานศิลปะหรือว่าภาพยนตร์น่ะนักหนา บอกเลยว่าข้อดีมันก็มีอย่างง่ายๆเลย เรื่องแรกเรื่องความหลากหลายหนังสมัยเนี้ยจะได้เห็นเลยนะว่ามีความหลากหลายมากขึ้น มีผู้หญิงมีคนผิวสีใช้คำว่าคนผิวสีนะครับเพราะว่าคนผิวสีเนี่ยรวมถึงคนทุกผิวสีเลยที่ไม่ใช่ผิวขาว
อืม ใช่นะเอเชีย
ความจริงแล้วมึงก็เหยียดนะคำนี้
อืม
มึงไปเอาคนผิวขาวออกไปเฉยเลย
<chuckles>
สีขาวไม่ใช่ผิวเหรอวะแต่นั่นแหละมันเป็นเทอมในการใช้เฉยๆอย่าไปคิดเยอะมีคนผิวสีมีคนผู้หญิงมี
อืม
LGBT มีศาสนามีชาติพันธุ์มีหลากหลายเต็มไปหมด
อืม
ในโลกภาพยนตร์มากขึ้น
ครับ
เพราะว่าความ woke เนี่ยแหละ
อืม
คือเขาต้องการที่จะนำเสนอความหลากหลายมากขึ้นนั่นเอง
อืม
ถ้าเป็นตัวอย่างเนี่ยก็ตัวอย่างคือการจ้างงาน
ครับ
การจ้างงานคนที่มีสีผิวมีอะไรแบบนี้หลายชาติศาสนาแตกต่างกันมากขึ้น
อืม
การจ้างงานนะอันนี้พูดถึงแต่ว่าผลประโยชน์นะยังไม่พูดถึงข้อเสียนะ
อา
หรือว่าการทำภาพยนตร์ที่นำเสนอหรือ represent ความหลากหลายมากขึ้นอย่าง Black Panther
อืม
เห็นป่ะ Black Panther แม่งมาแล้วกูบอกแล้วกูยังใช้ reference เลย Black Panther
<chuckles> หนังขึ้นหิ้งไปแล้ว
หรือว่าถ้าดูง่ายๆเห็นเยอะๆก็อย่างหนังเรื่อง Coco
อาที่จะได้เห็นอีกมุมมองชาวแบบอเมริกัน
หรือว่าแบบ Encanto อะไรเงี้ย
อืม
คือจะได้เห็นเลยว่าเขานำทำหนังพวกนี้ขึ้นมาโดยใช้วัฒนธรรมของประเทศอื่น อย่างชัดเจนนะ
อืม
เพื่อที่จะเสนอบางอย่างเสนอความสนุกเสนอความบันเทิงและเข้าใจกันมากขึ้น
ครับ
ก็คือมีความหลากหลายนั่นแหละ
อืม
อย่างที่สอง ทำให้รู้สึกเข้าใจและเห็นอกเห็นใจกันมากขึ้น เรื่องนี้ก็กึ่งๆเขาเรียกว่า เป็นหนังสร้างแรงบันดาลใจนั่นแหละเหมือนถ้ายกตัวอย่างนั้นก็อย่างเล่นเรื่องแบบว่า Hidden Figures
อา
ที่แบบว่าให้เห็นว่าเอ้ยผู้หญิงผิวดำเมื่อก่อนรู้สึกโดนปฏิบัติอย่างไม่เป็นธรรม
ลำบากแค่ไหน
ลำบากแค่ไหนในตอนนั้น
อืม
ให้เห็นถึงเข้าใจและเห็นใจกันมากขึ้นหรือเรื่อง Green Book
อา
ที่เป็นเรื่องของคนผิวดำขับรถไปลงใต้อะไรเงี้ยเห็นว่าเอ้ยโดนดูถูกเหยียดหยามมากมายนะ
ใช่
แล้วเขาต้องอดทนอดกลั้นยังไง หรือว่าถ้าจะเป็นเรื่องของ LGBT เนี่ยที่พี่เห็นนะก็เป็นเรื่องแบบ Imitation Game
อืม
ที่ผู้ประดิษฐ์ Enigma นั่นแหละ
ใช่
เครื่องคอมพิวเตอร์เครื่องแรกของโลกอะไรเงี้ยที่คนประดิษฐ์เขาก็อย่างที่ว่าเป็นชาว LGBT
อืม
แล้วตอนนั้นสังคมก็ยังไม่เปิดรับเขาถูกกดดันต่างๆมากมายถูกกระทำต่างๆมากมายน่าสงสารมากเลยนะ
ครับ
ทั้งที่ความจริงแล้วเรื่องนี้มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับเครื่อง Enigma นะ
อืม
แต่ว่าเขาก็ได้เห็นแบบเหมือนกึ่งๆชีวประวัติด้วย
ถ่ายทอดชีวิตของเขา
ให้เห็นให้เข้าใจถึงความรู้สึกว่ามันเป็นยังไง อะไรอย่างนี้หรือว่าเรื่อง Get Out
อา
อ่ะ Get Out ที่แบบว่า เหยียดโดยไม่ต้องพูด
ใช่
มันคือการเหยียดผิวโดยที่เราไม่ต้องพูดออกมา
แล้วก็แสดงออกมาเป็นเหมือนทีมสยองขวัญ
ตีมสยองขวัญใช่คือทำให้เราเห็นและเข้าใจกันมากขึ้นนั่นคือข้อดีอย่างหนึ่งของ Woke และอีกอย่างต่อมาก็คือการสะท้อนปัญหาสังคมอย่างชัดเจน
อืม
อันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องการเห็นเข้าใจแล้วนะ
ครับ
อันนี้เรื่องสะท้อนปัญหาสังคมถ้ายกตัวอย่างก็อย่างเรื่องสาธุของบ้านเรา
อา
ที่สะท้อนพุทธพาณิชย์
อืม
พูดอยู่ดีพูดเรื่องพุทธพาณิชย์เลย
ใช่
อันนี้ก็ถ้าให้เราเปรียบเทียบนะครับถ้าขังแล้วเขามี Woke ใช่ไหมถ้า Woke บ้านเราเราก็สามารถยกเรื่องพุทธพาณิชย์เข้ามาใน Woke ก็ได้
ใช่อันนี้ก็คือ Woke เรื่องศาสนานั่นแหละแต่ว่าศาสนามันก็ยังมีจุดที่แบบ ไม่โปร่งใสเหมือนกัน
มีจุดที่แบบแปลกๆเหมือนกันอะไรเงี้ย
ใช่
ซึ่งพูดถึงเรื่องนี้ก็เป็นการตีแผ่สังคมหรือสะท้อนสังคมหรืออย่างเรื่องบาร์บี้
อืม
ที่เพื่อนๆชอบกันที่พูดถึงการกดทับในเพศหญิง
อืม
อะไรอย่างนี้ กลับมาในทำไมในสคริปต์กูมี Black Panther อีกแล้ววะ
หนีไม่พ้นจริง
แต่ Black Panther มันก็มีพูดถึงไง
ๆอา
ที่ตัว Killmonger มันโกรธเพราะว่ามันรู้สึกว่าคนแอฟริกาอเมริกันโดนกดทับ โดนรังแกมันเลยอยากจะเอาอาวุธไปเปิดสงครามไง
ใช่ไม่ได้รับความเป็นธรรม
บอกว่าวากันดามึงเห็นแก่ตัวมึงโอ้โหมึงเจ๋งขนาดนี้ละ
อืม
มึงยึดโลกไปเลย
ก็เอาคืนแม่ง
มึงยึดโลกไปเลยที่มันทำกับพวกกูไว้อะไรเงี้ย
อืม
นั่นก็เป็นการอย่างหนึ่งหรือว่าเรื่อง The Hate U Give ที่เล่นโดยน้องไอ้เนี่ย
Amanda
อแมนด้าเล่นโดยน้องอแมนด้าซึ่งเกี่ยวกับเขาเรียกว่าเหตุการณ์ Black Lives Matter โดยตรง
อืม
มันแทบจะจำลองเหตุการณ์กันไปเลย
ก๊อบปี้ซีนมาเลยอะ
ก๊อปปี้เหตุการณ์ไปเลยตั้งแต่เกิดเหตุยังไงจนถึงว่ากระแสสังคมมันเป็นยังไงและมันทำให้ทั้งสองฝ่ายเนี่ย
อืม
กลัวต่อกันยังไง
ครับ
ทั้งตำรวจผิวขาวตำรวจคนนั้นนู่นเนี่ยคือทั้งสองฝ่ายเริ่มกลัวกันขึ้นมา
อืม
มันตีแผ่ตรงนั้นออกมาเลยนะ พี่ดูแล้วถือว่าเป็นหนังที่โอเคอยู่ มันคือการที่ เสียดสีสังคมหรือสะท้อนสังคมนั่นเองหรือเรื่องล่าสุด The Platform
อาอันนี้ก็จะเสียดสีเรื่องแบบทุนนิยมระบบการปกครอง
ภาคแรกก็อาจจะเป็นเรื่องของแบบชนชั้น
ชนชั้นทุนนิยม
ภาคหลังก็จะเป็นเรื่องระบบการปกครองซะเยอะหน่อย
ครับ
มันก็อยู่ในเรื่องของความ Woke นั่นเอง
อาใช่
มาต่ออีกอย่างนึง คือการ woke เนี่ยมันช่วยในการโน้มน้าวให้เกิดการเปลี่ยนแปลง
อืม
คืออะไรหลายอย่างเนี่ยถ้ามันส่งมาอย่าง สมควรนะส่งมาอย่างสวยงาม message ที่ได้รับไปคนมันก็จะคิด แล้วมันก็จะรู้สึกไปเองโดยธรรมชาติ แล้วมันก็จะโน้มน้าวไปโดยธรรมชาติ อย่างเรื่องแบบ The Hate U Give ที่พูดเมื่อกี้
ฮะ
พี่พอดูแล้วพี่รู้สึกว่าหลายๆคนน่ะ มันจะต้องรู้สึกว่าเอ้ย เราเกลียดกันเปล่าวะ
อืม
ทำไมเราถึงเกลียดถึงกลัวกัน อะไรอย่างเงี้ยหมายว่าแบบเอ้ยมึงก็อย่ายึกยักมากดิอะไรเงี้ยอีกฝ่ายก็เอ้ยกูอาจจะต้องซอฟลงนิดนึง มันอาจจะโน้มน้าวไปในตัว หรืออย่างเรื่องที่พี่ชอบเป็นสบายๆหน่อยก็เป็น Elemental
ฮะ
ที่แสดงให้เห็นความแตกต่างและการอยู่ร่วมกันในสังคมได้
อืม
อย่างเงี้ยหรือซูโทเปียอย่างเงี้ย
ฮะ
หนังพวกนี้มัน woke หมดนะ
อืม
คือมันอยากนำเสนอความแตกต่างและอยู่ร่วมกันได้ อันนี้เป็นการโน้มน้าวอย่างหนึ่งให้รู้สึกว่าเอ้ยต่อให้เราแตกต่างเราก็อยู่ร่วมกันในสังคมได้
ใช่
แล้วถ้าใครเอียนกับเรื่อง woke เรามีอะไรมาให้อ่าน เรื่อง The Symphony of Death and Motor ซอมบี้เครื่องยนต์คนเดือด นิยายซอมบี้ post-apocalypse dystopia เขียนโดยคนไทยวาดโดยคนไทยทำเพื่อคนไทยและชาว woke ที่เขาบอกว่าจิกกัดความ woke ได้เจ็บแสบมากนะเว้ย หาอ่านได้แล้ววันนี้ที่แอปพลิเคชัน Read อะไร อ่ะ มีข้อดีแล้ว ได้เวลาข้อเสีย
อืม
ข้อเสียเนี่ยอาจจะมันซะหน่อย ข้อเสียเนี่ยอย่างแรกเลยที่เห็นได้ชัดเจนของการใส่ woke เข้ามาในภาพยนตร์นะหนึ่งการยัดเยียด
อืม
เรื่องความหลากหลาย
ฮะ
หรือก็ที่แซวๆว่าคือ DEI นั่นแหละ
อันนี้ก็จะเห็นหลังๆจะเห็นชัดเจนเยอะมาก
ชัดหลังๆนี่ชัดชัดมึงไม่รู้จะชัดไปไหน
อืม
ชัดจนเกิดเป็นกระแสต่อต้านมากมายนะพี่รู้สึกว่าไอการยัดเยียดความหลากหลายเนี่ยเป็นตัวเลยหนึ่งเลย
ครับ
turning point ที่ทำให้ woke แม่งแตก
อืมเพราะผมรู้สึกว่าแบบพอคนไม่ชอบเงี้ยก็หาว่าเขาเป็นพวกเหยียดอีก
ใช่ อย่างเรื่องง่ายๆเลยอย่างเรื่องแบบ Little Mermaid อันอื้อฉาว
เป็นกระแสดังเลยอ่ะ
ที่เมื่อก่อนผมพี่จำได้เลย ตอนนั้นยังมีคนเถียงกันอยู่มากเลยเฮ้ยเขาไม่ได้ woke หรอก นางเอกมันเหมาะจริงๆ
อ่ะ
มันเหมาะจริงๆเขาไม่ได้ woke ไอตัวผู้กำกับก็บอกเฮ้ยเพราะเสียงร้อง
อืม
เพราะเสียงร้องเป็นไงพอมาถึงตอนนี้มีใครจะยังเถียงกันอีกไหม
<chuckles>
แม่ง DEI ล้วนๆมัน
ชัดเจนนะไม่รู้จะชัดยังไง
ชัดๆมัน DEI ล้วนๆมันแค่ต้องการที่จะให้ผู้หญิงผิวดำได้มีโอกาสเป็นนางเงือกแค่นั้นเอง คือเลือกด้วยเหตุผล DEI 100% มันไม่มีเกี่ยวกับความเหมาะสมอะไรขนาดนั้นหรอกถามว่าเหมาะไหม สำหรับพี่ไม่เหมาะนะ <laughs> แต่ว่านั่นแหละ มันก็ดีที่สุดได้ที่เขาคิด
ฮะ
แต่ก็คือหลักๆแล้วก็คือ DEI ชัดเจน หรือว่าอย่างยกตัวอย่างอีกก็ ที่คนด่ากันก็ Ring of Power เอลผิวดำ
อืม
เอลเอเชีย
มาครบ
แต่ในเรื่องนี้ยิงเอลเอเชียซะพุนเลยนะ
<chuckles>
มึงยิงซะพุนเลยนะ
เหยียดเดี๋ยวซิแต่เอลพีดอมนี่ยังเก่งอะ
เขาแซวกันในคอมมูนะเขาบอกว่าคนยิงน่าจะต้องเป็นเอลด้วยกันเอง
อ่ะ อืม
แม่นเกิน
หมันไส้
แม่งแม่นเกิน แม่งยิงซะเอลที่เอเชียกูพุนเลยปุ๊บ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 ปั๊บ อ่ะหรืออย่างเรื่อง DI ชัดๆก็อย่างเรื่อง Echo
อ่า
ที่เรียกได้ว่าซีรีส์แม่งทำออกมาเพื่อเผื่อๆไว้เพื่อลดหย่อนภาษีเฉยๆเงินให้ก็น้อยซีรีส์ไม่มีอะไรเลยทำเพื่ออะไรทำเพื่อเป็นคนอินเดียไม่ใช่อินเดียไม่ใช่อินเดียนะอินเดียแดงอ่ะ
อืม อืม อ่า
เป็นเขาเรียกว่าเป็นคนพื้นเมือง
อ่า
ของอเมริกาแล้วก็เป็นคนพิการ
อืม
ครบแบบเป็นผู้หญิงครบแล้วได้ครบ
ตรงตามสูตร
เราตรงตามสูตรเป๊ะหรืออย่างเรื่องแบบGhostbusters ผู้หญิงเงี้ย
อืม
ที่แบบสร้างมาเพราะว่าแค่อยากสลับ DEI เฉยๆหรือ Terminator เงี้ย
โอ้โห
ล่าสุด
อ่า
แม่งกลายเป็น Charlie's Angels เลยฝุ่นยังเป็นผู้หญิงเลย
อ่าใช่เปลี่ยนหมดเลย
จอห์นคอนเนอร์ฆ่าทิ้ง เก็บไว้แต่ตัวซาร่าคอนเนอร์
ใช่
แล้วก็เอาเด็กผู้หญิงมาเดินเล่นด้วยอีกตัวหนึ่ง DEI ชัดๆอย่าหรือแม้แต่
อืม
หนังที่ซีรีส์ที่เรารักที่สุดของช่องอย่าง Acolyte
น่ะ
ก็ DEI เหมือนกัน ทั้งเรื่องกูเห็นแม่งเอาคนขาวมากระทืบเล่น แล้วมีบทเยอะสุดคือใครโทบินอยากกลับบ้าน
ใช่
มึงเอาคนอื่นมาเท่มึงเอาโทบินมาบูลลี่ คือเห็นเลยว่าทั้งเรื่องแทบไม่มีคนขาว
อืม
คือมัน DEI มันชัดเจนอยู่แล้วจนไม่ต้องไอ้นี่อะไรมากเลยแม้แต่อะซีรีส์ขวัญใจของเราล่าสุดอย่างอากาธา
อืม
อันนี้ก็ DEI แน่นอนอยู่แล้วแม่มดแม่งมีครบทุกชาติพันธุ์เลย
ใช่
มีทั้งลาตินเอเชียผิวดำผิวขาว
อืม
มันเอาแบบครบ
ครบ
คือต้องยอมรับว่า มันเป็นเรื่องของ DEI จริงๆ แต่ว่าถามว่าอันไหนยัดเยียดมากน้อยแค่ไหนก็อยู่ที่ความคิดและตัดสินใจของตัวเองนะ
เออ ฮะ
อย่างที่สอง อยากใส่เนื้อหา แต่ มันดันไม่ค่อยเหมาะกับเนื้อเรื่องเลยดิ
อืม
พูดง่ายๆคือ เนี่ยกูเนี่ยมี message แล้ว
อืม
อยากจะใส่มากเลยเกี่ยวกับความ woke เนี่ย เอ้ยแต่เนื้อเรื่องมันไม่เกี่ยวอะทำไงดีอะ มันก็เลยจะแตะได้แค่ผิวเผิน
อ่ะ
หรือเลยมันเลยทำให้ context มันดูหรือแบบ dialogue มันดูตลก
มันจะแม่งแม่งออกมา
อยู่ดีๆมึงก็แบบเอ๊ะ อะไรวะ อย่างAcolyte เงี้ย
อืม
ที่อยู่ดีๆไออาจารย์ทรินิตี้มันพูดแค่ว่าแบบ ก็แค่เด็กกับผู้หญิงเองนี่
อืม
อะไรอย่างเงี้ยอยู่ดีๆ dialogue ก็ลอยๆ หรือว่าอย่างเช่นว่าเรื่องล่าสุด อย่างพวกแบบ กัปตันมาเวลอย่างเงี้ย
อืม
ที่คืออยู่ดีๆพี่แกก็อยากจะต้องพิสูจน์ตัวเองมากๆต้อง
แล้วต้องมีคนมาพูดแบบ ถมถุยใส่ด้วย
มีคนมาถมถุยใส่เป็น technical ทั้งที่ความจริงแล้วเนื้อเรื่องมันไม่จำเป็นต้องไปทางนั้นก็ได้
อืม
คือมึงอยากจะแบบ อยากจะเลี้ยวมาให้ได้อะ
อ่า
แล้วทั้งเรื่องก็เลี้ยวจังอะเลี้ยวอยู่นั่นอะ คือทั้งที่ความจริงแล้วกัปตันมาเวลมันสามารถไปทางอื่นได้ต้องมากมายแต่ก็อยากจะเลี้ยว
อืม ขอเล่นหน่อยขอเล่นหน่อย
ขอเล่นหน่อยคือการใส่เนื้อหาที่มันไม่ค่อย แบบว่าเกี่ยวข้องมันเนี่ยมันเลยทำให้มันมีความซับซ้อนต่ำพอมันมีความซับซ้อนต่ำมันก็เลยแตะแค่เผินๆ
อืม
พอมันแตะแค่เผินๆมันก็จะลอย
อ่า
พอมันลอยแล้วคนก็มามึงนะมึงกูเห็นนะกูเห็นนะกูเห็นนะ แล้วมันก็จะทำให้เขาเรียกว่ามีแผลนั่นเอง
อืม
ต่อ การใส่เนื้อหาหรือความ woke ที่คนไม่ได้สนใจ
อืม
มีคำอยู่มากมายนะที่หลายๆคนเขาบอกว่า เขาดูหนังเพื่อความบันเทิง
อ่ะ
เขาไม่ได้อยากจะมาให้มึงมาเลคเชอร์เขา ไม่ได้อยากให้มึงมาสอน
อืม
ไม่ต้องบอกว่าสังคมเป็นยังไงไม่ต้องบอกว่ามึงเดือดร้อนแค่ไหนก็แค่อยากมาดูหนังให้สนุก
อืม
เน้นสนุกไม่ต้องมี message อะไรมากมายปวดหัว
อืม ถ้าอยากได้แต่เขาไปวิเคราะห์เจาะเอาเอง
เขาวิเคราะห์เจาะเองไม่ต้องเอา message มาอมใส่ปากเคี้ยวเคี้ยวเคี้ยวแล้วบ้วนใส่หน้าไม่ต้อง
ใช่กระแทกหน้าไม่ต้อง
คือเขาแค่อยากดูหนังดูซีรีส์ดูอะไรให้สนุกเฉยๆมันมีคนอย่างนี้อยู่แล้วนะที่แบบเอ้ย มึงจะใส่ message มาทำไมเนี่ยแล้วยิ่งบอกว่าอยาก woke จ๋าเนี่ย แล้วยิ่งถ้าเกิดเป็นอย่างข้อที่แล้วเงี้ยใส่มาลอยๆอ่ะ
อืม
มันยิ่งน่าหงุดหงิดนะ
อ่าใช่แบบไม่ได้อยากรู้ตรงนี้อะไร
ไม่ได้เป็นแบบเฮ้ยมึงไม่ได้เกี่ยวกับเนื้อเรื่องเลยนี่หว่าใส่มาใหม่เนี่ย
อืม
เมื่อเวลาไปทำอย่างอื่นเดียวปะ เดี๋ยวก็คืออีกเรื่องนึง และอย่างสุดท้ายอันนี้พี่คิดว่าเป็นปัญหาในระดับหนึ่งเหมือนกันนะ คือการจำกัดความคิดสร้างสรรค์
อืม
คือในยุคสมัยเนี้ยอะไรมันก็ trigger คนง่ายไปหมด
อ่ะใช่
อะไรมันก็โกรธกันง่ายไปซะเหลือเกิน
แบบมุกตลกอย่างเงี้ยเดี๋ยวเมื่อก่อนอาจจะตลกเดี๋ยวนี้ก็เล่นไม่ได้แล้ว
ไม่ได้ละ ถ้าเดี๋ยวนี้เล่นมุกตลกนั้นน่ะคนตลกอาจจะตายได้
ใช่โดน
โอ้โห
รุมประณามได้
เขาก็อย่างนี้ปะวะจับแขวนแม่งเลยอะไรเงี้ย
อืม
พี่รู้สึกว่ามันเป็นการจำกัดความคิดสร้างสรรค์ในหลายๆแง่เลยนะ
ฮะ
กลัวไปสะดุดขาใครกลัวไป trigger ใครกลัวไปทำร้ายความรู้สึกใครมากมายเต็มไปหมดอะไรเงี้ยทั้งที่ความจริงแล้วมันก็เป็นแค่ผลงานศิลปะ
อืม อืม
แล้วมันก็แค่เนื้อเรื่อง
อ่า
กูไม่ได้ตั้งใจทำร้ายมึงซะหน่อยแต่เนี่ยเป็นเนื้อเรื่องเฉยๆแต่ทำก็ต้องระวัง
ใช่ อืม อ่ะ
สมัยนี้ต้องระวัง มันเลยอาจจะมีผลกับแบบ คำพูดของตัวละครที่กระอักกระอ่วนมุกตลกที่ขาดหายไปในยุคสมัยนี้ หรือแม้แต่แบบสมมุติอะหนังคนขาวล้วนอะ
อืม
ตอนนี้กล้าทำมั้ยล่ะ
ยากอยู่ยาก
แบบหนังที่มีแต่คนผู้ชายผิวขาวอะมึงโดนเลยนะ
อืม
มึงโดนเลยนะ
จับจ้องแน่
โดนจับจ้องใช่
หนังมันมีความหลากหลายมาแน่
หนังต้องมีความหลากหลายและยุคสมัยเนี้ยคือพี่มองว่าความ woke มันก็มีข้อเสียคือมันกำจัดความคิดสร้างสรรค์ไปเยอะอยู่เหมือนกัน
ฮะ
ซึ่งก็เป็นเรื่อง ที่น่ากลัว
อืม
สำหรับงานศิลปะนะมาแล้ว คิดว่าการที่ woke ที่ดีเนี่ยอยู่ในภาพยนตร์ได้เนี่ยควรจะต้องทำยังไงคุณต้นคิดว่าควรจะต้องทำยังไง
อืม ผมรู้สึกว่าใส่มันแบบพอดีแล้วก็เลือกให้มันที่ว่าหน้าหนังให้มันชัดเจนไปเลยเราแบบตั้งใจทำมาเพื่ออย่างเงี้ยแต่แรกไม่ใช่แบบว่าเอาไปยัดสุ่มสี่สุ่มห้า
อย่างบาร์บี้เป็นต้นถูกไหม
อืมใช่
นะพี่ก็คิดเหมือนกันอย่างแรกเลยนะเรื่องความหลากหลายเนี่ย ช่วยใส่อย่างถูกต้อง
อืม
ถ้าใส่อย่างถูกต้องอ่ะจะไม่มีใครว่าเลยถ้าเส้นเรื่องและบทเรื่องมันเหมาะสม
อืม
กับตัว cast กับความหลากหลายนั้นจริงๆ
ฮะ
ก็ยกตัวอย่างนะโคโค่ไงเห็นไหม
อืม
หรือว่าจะเป็น Black Panther มาอีกแล้ว
อ่า
คือหนังแบบนี้มันมีได้เว้ยหรือว่าแบบในหลายๆเรื่องที่แบบหนังของจอร์แดนพิลเงี้ย
อืม
ที่เน้นคนผิวดำไปเลย
เราเลือกคนผิวดำชัดเจนมาก
มีใครเคยไปนั่งด่าจอร์แดนพิลไหม
ไม่ เป็นแต่คนชมแก
คือหนังมัน present อยู่แล้วว่าเขาทำเกี่ยวกับคนดำเป็นวัฒนธรรมของคนดำความรู้สึกของ
อืม อืม
Get Out เอย
อืม
Us เอย
ใช่
คือหลายอย่างมันเป็นความรู้สึกของคนดำล้วนๆเป็นวัฒนธรรมที่แบบว่าเขาเท่านั้นที่จะรู้สึกกันอะไรอย่างเงี้ย
อืม
คือมันเป็นเส้นเรื่องที่ชัดเจนอยู่แล้วมันไม่ต้องมาเปลี่ยนผิวสีแบบ Snow White Rachel อย่างเงี้ยหรือว่าจะมาเป็นแบบไอ้ The Little Mermaid Percy Jackson เงี้ย
อืม
ตำนานเมืองกรีกเลยอะไรเงี้ยโอ้โห คือมันไม่จำเป็นเว้ยคือแค่สร้างมาใหม่ไปเลย
อืม
ไม่ต้องไปย้อมแมวขาย
ใช่
สร้างมาใหม่เลยมันไม่ได้ผิดไม่ได้แย่ด้วย เพราะฉะนั้น
ถ้าแบบถ้าทำสนุกเดี๋ยวคนก็ซื้อติดตามต่ออีก
คนก็ซื้อเองแล้วก็ดังเอง
ใช่
เนี่ยจอแดนพีลตอนนี้หนังมันก็กลายเป็นลายเส้นผู้กำกับไปแล้ว
ชัดเจนไปแล้วว่าแบบทำเกี่ยวกับคนดำ
คือทำหนังออกมาขายชื่อผู้กำกับแล้วถูกป่ะ
อืมใช่
เดี๋ยวนี้ขายชื่อผู้กำกับแล้ว แล้วก็รู้เลยว่าจะเจอกับอะไร
อืม
ถูกไหม อ่ะอย่างที่สองใส่มาให้เหมาะกับเนื้อเรื่องอย่างที่คุณต้นบอกบาร์บี้อย่างเงี้ยใครจะไปว่า
อืม
หนังมันมาแบบจ๋าอยู่แล้วอ่ะ
ชัดเจน ชัดไม่รู้จะชัดยังไงแล้วว่า
ชัดแล้วคือหนังมันมาเพื่อพูด message
อืมใช่
เสียดสี ล้อเลียน
ต่อให้มันพูดแบบอัดตรงๆเราก็เหมือนไม่ได้รู้สึกอะไรอ่ะ
เราก็ไม่รู้สึกอะไรอย่างพี่อย่างเงี้ยพี่ไม่ค่อยชอบให้เขามันพูดตรงๆนะเพราะพี่รู้สึกว่าทั้งเรื่องอ่ะ
อืม
70% อ่ะมันทำมาเสียดสีได้แบบลงตัวแล้ว
อ่ะ
สวยงามแต่พอพูดตรงๆก็ได้แหละไม่เป็นไรแต่แค่รู้สึกว่าการพูดตรงๆอ่ะใครมันก็ทำได้
อืม
ก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันแย่แค่รู้สึกแค่ว่าโอ้ใครก็ทำได้อันนี้
นะ อืม
เรื่องอื่นมันก็พูดใส่หน้ากูอยู่แล้วแต่ว่าทั้งเรื่องมันดีอยู่แล้วนะมันเสียดสีพี่ชอบมากเลยตอนนี้แม่งแบบว่า ช่วงหลังๆที่มันมีสงครามอ่ะ
อ๋อที่ลบกับโอเค
แล้วที่มันหลอกกับพวกเคนอ่ะไอ้จะปั่นชิบหายกูอย่างชอบแต่นั่นแหละ
เออ
คือถ้าเกิดมันสร้างมาเพื่ออย่างนั้นอยู่แล้วอ่ะ มันก็ไม่มีใครว่า
อืม
perfect หรือเรื่องแบบ Hidden Figures
อืม
มันมีนัยยะของมันอยู่แล้ว
ชัดเจน
ถามว่าเรื่องนี้ ผู้หญิงผิวดำโดนกดทับในเรื่องอ่ะกูรำคาญไหม
ไม่สงสารด้วย
จะรำคาญทำไมเพราะหนังมันมาเพื่อโทนนี้อยู่แล้ว
อืม
หนังมันสร้างออกมาเพื่อให้เห็นถึงความยากลำบากเพื่อให้มีเนื้อเรื่องมันเดินต่อไปมันมาทางนี้อยู่แล้วมึงไปดูเพราะอย่างนี้อยู่แล้ว
อืม ใช่
อ่ะหรือว่าเรื่องแบบที่พี่ชอบอย่างสมัยเด็กๆเนี้ย เรื่อง Robot เรื่องนี้มัน empowerment แบบจ๋าๆเลยนะ
อืม
มัน message มันคือการที่ ต้องแบบว่าเชื่อมั่นในตัวเองจ๋าๆเรื่องมันบิ้วแบบบิ้ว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 ขึ้นอย่างเดียวถ้าใครดูก็คิดว่าเป็น CA animation เด็ก
อืม
ซึ่งก็ถูกแล้วมันเป็น animation เด็กจริงๆเลย แต่คืออะไรว่ามันโทนหนังมันชัดเจนตั้งแต่เริ่ม
อืม
เพราะฉะนั้นไม่ว่ามันจะทำอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ไม่ว่า message มันจะจ๋าอัดหน้าเราแค่ไหนมันก็จะไม่มีใครว่า ขอแค่ คุณตั้งใจทำว่าแบบว่าเพราะอะไร Elemental
อืม
มีใครว่าไหมว่าเอ้ยมันนำเสนอเรื่องความหลากหลายจังวะ
ก็โทนมันมาชัดแต่ตั้งแรกแล้ว
ไม่ มึงมาเป็นสี่ธาตุอยู่แล้วโทนมันชัดอยู่แล้วใครจะไปว่ามึงเรื่องแบบอุ้ยผมมึง
ใช่ อืม
woke จังอะมึงโทนมึงหลากหลายจังอะถ้าจะว่าก็ว่าก็คือได้ตั้งแต่เรื่องโปรเจกต์อะ
อืม
ว่ามันเป็นโปรเจกต์ที่เริ่มมาเพราะความ woke หรือเปล่า
อ่ะ
ได้ว่ามันก็คนละเรื่องกันแต่เรื่องใส่ความ woke มาในหนังอะแน่นอนอยู่แล้ว
อืม
มัน perfect ในตัวของมันเองอยู่แล้วอีกอย่างหนึ่งที่ชัดเจนเลยนะที่ควรก็คือต้องสนุก
จะอ่ะอย่างนี้จริง
คือ มันต้องทำให้มันสนุกก่อน
อืม
อย่างเช่นสมมุตินะ บาร์บี้
อืม
สมมุติว่าถ้าบาร์บี้มันเอามุกตลกออกเอาอารมณ์ขันมันออกเอาตลกร้ายมันออก แล้วเน้น
message อย่างเดียว
message อย่างเดียวกูถามจริงใครจะดู
อืมคนก็เบนหน้าหนีกัน
ใครจะดู คือบาร์บี้ที่มันดีได้เพราะมันสนุก
อืม
ด้วยแล้วมันก็มี message ตามมาคอมอีกทีนึง ยังไงภาพยนตร์เนี่ยมันก็ต้องสนุก
อ่ะมันต้องมีอะไรควบคู่กันไป
ไว้ก่อน ถ้างั้นก็จะเป็นหนังอินดี้ไปแล้ว
อืม
ถ้างั้นก็เป็นหนังอินดี้คนก็จะชอบไปอีกแนวหนึ่งไม่ mass
ฮะ อืม
เป็นคนละสไตล์ไปได้ เป็นหนังแบบตีความยากๆขนาดหนังตีความยากๆอ่ะมันยังมีกลุ่มคนที่ชอบเลยชอบเพราะอะไรเพราะว่าเขาอยากตีความ
สนุกที่ได้ตีความ
สนุกที่ได้ตีความ ถ้าสมมติว่าคนชอบดูหนังตีความทำออกมาแล้วไม่มีการตีความเลยไม่ไปแบบมาถึงชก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 สรุปให้หมดถามจริงว่าเขาจะชอบไหม
เขาก็ไม่ชอบ
ถูกเขาไม่ชอบคนอยากดูหนังให้สนุกก็สนุกคนอยากดูหนังตีความก็ให้ตีความอย่างแรกเลยก็คือว่าเราทำหนังเนี่ยเราจะขายใครเพื่ออะไร
อืม อ่ะใช่
แล้ว message อ่ะมันค่อยตามมาทีหลัง
อืมสนุกก็ได้ตามช่องของมันก่อน
ใช่ให้ได้ตามช่องของมันก่อน และอย่างสุดท้ายที่พี่คิดว่าที่จะทำให้พวก woke พวกนี้มันเหมาะนะก็คือ การเปิดรับทุกฝ่าย
อืม
ทำให้คำว่า woke เนี่ยเป็นปลายเปิด
ฮะ
ไม่ต้องไปชี้มากมายว่าอะไรถูกอะไรผิด
อืม
เหมือนอย่างเรื่อง The Boy อย่างเงี้ย
อืม
The Boy มีหลายประเด็น woke เลยนะ
ใช่
ที่พี่รู้สึกว่าเอ้ยเขาไม่ได้บอกเราว่าอันไหนถูกอันไหนผิดถึงแม้มันจะเลือกฝั่งซ้ายชัดเจนแล้วก็ให้โฮมแลนเดอร์ส้นตีนสัสๆก็เถอะนะ
อืม แต่มันก็ยังมีอะไรที่มันเล่นอย่างนี้อยู่
พี่ชอบนะประเด็นที่เรื่องของเป็นตัวแท้งอ่ะ
อืม
ที่นางเอกเป็นตัวแท้งไป
อ่า
พี่รู้สึกว่า มันให้เห็นปลายเปิดดีว่าความรู้สึกของนางเอกมันคืออย่างนี้
อืม
เพราะว่าตอนนี้อเมริกาก็เป็นถกเถียงกันเยอะมากนะเรื่อง pro life pro choice เนี่ย
อ่าฮะ
ว่านางเอกความรู้สึกเป็นอย่างนี้ เกี่ยวกับตัวเองอยากทำรู้สึกมีสิทธิ์ของตัวเองแล้วไม่ได้ผิดอะไร
อืม
แต่พอคนรอบข้างมองเขามองไม่ดี และนางเอกก็รู้สึกผิดกับสิ่งนั้นด้วยคือทั้งสองฝ่ายต่างมีเหตุผลของตัวเอง
อืม
และก็รู้สึกแย่กับผลลัพธ์ของมันแค่เราก็ต้องคิดแค่ว่าเราเลือกแบบไหน อย่างเงี้ยพี่ชอบพี่รู้สึกว่า คนเรามันตัดสินใจเองได้
อ่ะ
ให้ปลายเปิดเราไว้ก็ดี
อืมใช่แค่นำเสนอข้อดีข้อเสียของมันออกมา
ไม่ใช่ว่านำเสนอมาแบบแค่ด้านเดียวคุณคิดว่าเนี่ยเอ้ยผม woke แล้ว ด้านเนี้ยผมเชื่อมั่นมาก
อืม
กูใส่อย่างนี้เลยอีกฝั่งก็เลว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 ผิดมนุษย์มนา
อ่ะ
อันนี้มันก็แปลกๆอยู่เหมือนกัน
อ่ะใช่
อ่ะก่อนจากกันกับคำว่า woke เนี่ยมันมีมานานแล้วนะ
อืม
ในวงการภาพยนตร์น่ะ หนังเสียดสีสังคมอ่ะหรือที่สมัยนี้มันก็คือคำว่า woke อ่ะมันมีมานานมากแล้วนะ
ฮะ
อ่ะคุณต้นคิดว่ามันมีแบบอย่างไรบ้างสมัยก่อนแล้วแบบ
โอ้
มันมีแบบนี้มานานแค่ไหนแล้ว
เยอะอะตั้งแต่แบบยุค1950แบบยุคทำภาพยนตร์เขาก็เริ่มมีแล้วที่เริ่มใส่ message เข้ามาแบบ จากยุคก่อนๆก็จะเป็นแบบเรื่องแบบปัญหาทางชนชั้นอะไรเงี้ย ก็จะมาเป็น movement ของหนังไปอะไรเงี้ยแต่เขาเหมือนไม่ได้มีคำจำกัดความแบบนี้ไง
ใช่ก็ตอนนี้มีความจำกัดความแล้วไง
อืม
แต่ว่าพอใช้มันไปใช้กันมามั่วซั่วเฉยมั่วซั่วตัวเหลงเอามากลายเป็นคำด่าคำนู่นนี่คำนั่นกันหมด
ใช่
มันมีมานานแล้วพวกการเสียดสีสังคมอ่ะหญิงแกร่ง
อืม
ก็มีมานานแล้ว
มี <laughs> นานมาก
โอ้โห คือ ที่คน woke สมัยเนี้ยที่เขาชอบแบบบอกว่าเนี่ยนะเราต้องส่งเสริมความหลากหลายมากขึ้นให้ผู้หญิงเป็น main character มันแกร่งมากขึ้นไม่อยู่ไหนมา
แต่สิเขามีเป็นชาติแล้วอะ
วงการภาพยนตร์ผู้หญิงแกร่งมีเยอะชิบหาย เยอะมากหรือว่าแม้แต่หนังสิ่งแวดล้อม
อืม
ก็มีมาตลอด
ใช่ทำให้คนขบคิดมาตลอด
ใช่มีคนคิดมาตลอดหรือแม้แต่เรื่องของเขาเรียกว่าผิวสี
อืม
ก็มีหนังคนดำมาตลอดเรื่องทาสเรื่องเทิดอะไร
ใช่
มีมาตลอดเป็นสิบสิบปีแล้วเขาเล่นเรื่องนี้กันมาตั้งแต่ภาพมีเกิดภาพยนตร์แล้วมั้งเพราะว่า
อืม
ก็ภาพยนตร์มันคืองานศิลปะงานศิลปะมันก็คู่มนุษย์ มันก็ไม่มีอะไรทำหรอกมันก็มองไปรอบๆแล้วมันก็ทำ
ฮะ
เห็นอะไรมันก็ทำอย่างนั้น มันสะท้อนสังคมด้วยธรรมชาติของมันเองอยู่แล้ว
ใช่
นะครับโอ้ยเจ็บคอเลยพูดยาว ก็ประมาณนี้ Woke กับอุตสาหกรรมภาพยนตร์นะครับผมมีความคิดเห็นยังไง ทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยแลกเปลี่ยนพูดคุยกันได้ เหมือนเราดูหนังภาพยนตร์เรื่องนึงอ่ะ เราแลกเปลี่ยนเรามีความคิดเห็นต่อกันได้ สบายๆอย่าคิดมากเหมือนคุยกับเพื่อน
อืม แล้วสุดท้ายนี้เราต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของเรานะครับ อย่างนิยายเรื่อง The Symphony of Death and Motor ซอมบี้เครื่องยนต์คนเดือดหนังสืออีบุ๊กแนวซอมบี้ Post-Apocalypse และ Dystopia ครับ
แล้วเรื่องเป็นไงวะ
อ่ะเรื่องราวมันก็คือประมาณว่าโลกได้รับความเสียหายจากภัยพิบัติที่ไม่มีวันสิ้นสุดจากซอมบี้เป็นเวลาหนึ่งศตวรรษให้นักซอมบี้เป็นฝันร้ายที่กลืนกินมนุษยชาติจนเหลือเพียงผู้รอดชีวิตจำนวนหนึ่งที่กระจัดกระจายสังคมล่มสลายจากความกลัวและความสิ้นหวังผู้คนที่เหลืออยู่ยังคงฟื้นตัวและต่อสู้กับอย่างไม่หยุดนิ่ง
Survivor
ใช่
แนว Survivor
อันนี้ผมลองไปอ่านมาแล้วเขาเรียกได้ว่ามีกลิ่นอายของแบบ pop culture แนวแบบ post apocalypse เยอะมากเลยจะได้กลิ่นอายทั้งแบบ Fallout The Last of Us Mad Max หรือ Attack on Titan ก็มีเรียกได้ว่าแบบใครติดตามพวก เรื่องราว post apocalypse พวกเนี้ยจะอ่านแล้วอาจจะอินเป็นพิเศษได้
พวกแนวแบบ Survivor แล้วก็
ใช่
Pop Culture
อืม
น่าสนใจนะครับ
อ่ะแล้วที่สำคัญตัวผู้เขียนเนี่ยเขาฝากมาบอกว่านิยายเรื่องเนี้ยมันมีความจิกกัดโบ๊กได้แบบเจ็บแสบมากยืนยันโดยตัวผู้เขียนเอง
จิกกัด woke อย่างนั้นนะ
ใช่
<laughs> <laughs> น่าสนใจซะเหลือเกิน
ใช่ต้องลองดูต้องลองดูครับแล้วแถมยังเป็นแบบงานเขียนงานวาดโดยฝีมือคนไทยล้วน
คนไทยล้วน ต้องสนับสนุนเราซะแล้วแล้วหาอ่านได้ไหนวะ
ใช่ ก็สามารถหาอ่านได้ในแอปพลิเคชัน Read อะไรนะฮะเขาจะแบ่งให้อ่านเป็นตอนๆไปก่อนแต่ว่าถ้าอ่านทีเดียวเป็นรวมเล่มเนี่ยก็ต้องรอใน MEB ที่จะมาในอนาคตครับ
ได้ครับผมยังไงก็ประมาณนี้นะครับวันนี้
ครับแล้วก็ตอนนี้ช่องระบบที่เรียกว่าสมาชิกแล้วนะครับหากเพื่อนๆอยากเป็นกำลังใจให้กับเราก็สามารถกดให้เราได้นะครับหรือกดเป็น Super Thanks แทนก็ได้ครับ
แล้วก็ยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พวกเราด้วยจะได้มีเพื่อนมาดูหนังด้วยกันนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ